สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแกะกล่องเจ้าอุปกรณ์ ช่วยถ่ายรูปให้กับกล้อง Lumix G95 และก็ G85 ก็คือกริปแบตเตอรี่นะครับ มันใส่ได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ กริปตัวนี้ก็จะทำให้เราถือถนัดมากยิ่งขึ้นในการถือถ่ายแนวตั้งแบบนี้ ถ้าเราถือแนวนอนแบบนี้น้ำหนักมันก็จะปกตินะครับ แต่พอเปลี่ยนทางกายภาพของร่างกายเราถือแบบนี้ น้ำหนักกล้องก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเรามีกริปนะครับ น้ำหนักมือนะครับ เวลาถือถ่ายนะครับ ก็จะปกติเหมือนกับเราถือถ่ายแนวนอนแบบนี้นะครับ ถือแนวตั้งถ้ามีกริปมันก็จะสะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็มีแบตเตอรี่เพิ่มมาอีก1ตัว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ใส่กริปกันว่ามันใส่กันยังไงนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อที่สำคัญสำหรับผมก็คือเรื่องของกริปแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับ มันก็จะมีปุ่มฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย อุปกรณ์ถ่ายรูปนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยมีสติกเกอร์ปิดตรงนี้เท่าไหร่ เหมือนกับผมแกะกล่องตัวเจ้า G95 ครั้งแรกนะครับ มันก็ไม่มีสติกเกอร์ปิดตรงนี้ ไม่เหมือนอุปกรณ์บางอย่าง เขาจะมีสติกเกอร์มาปิดตรงนี้ไว้ให้นะครับ เปิดออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไปซื้อที่ร้านก็เลยไม่ได้มีกล่องนะครับ ได้ราคาถูกมาด้วยนะครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับ ก็เป็นคู่มือนะครับ คู่มือผมก็จะ ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่จากเล่มเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมจะไปดาวน์โหลดเป็น PDF ไฟล์มาจากเว็บไซต์ของทาง Panasonic เขามีให้นะครับ เรื่องคู่มือพวกนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลดมาติดไว้ที่สมาร์ทโฟนไว้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาพกดูอย่างนี้ยากนะครับ เมื่อเกิดปัญหาเราก็จะแก้ปัญหามันได้นะครับ ข้างในก็จะมี กริปนะครับ ถ้าซื้อของแท้มานะครับ ของแท้ก็จะมีตัวห่อหุ้มอย่างนี้มาให้นะครับ กันกระแทก นี่ก็จะเป็นกริป กระชับมือเลยทีเดียวนะครับ แก้ปัญหาเรื่องเวลาจับเจ้าตัว G95 นิ้วก้อยมันหลุดตรงนี้ มีกริปตัวนี้นะครับ ก็หมดปัญหาไปนะครับ มีกริปเจ้าตัวนี้ก็จะหมดปัญหาไป มันก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะครับ มาให้เราใช้งาน1 2ปุ่มนะครับ 2ปุ่มซึ่งเราสามารถคัสตอมไมซ์ได้ ก็2ปุ่ม เหมือนกับของOlympus เลยของ OMD M5 Mark II ที่ผมใช้อยู่ ก็มี2ปุ่มแต่ละคนคนละตำแหน่งกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ตัวนี้ก็สำคัญเลยนะครับ เขามีตรงนี้มาให้เห็นไหมครับ ตัว รูตรงนี้นะครับ เวลาเราจะใช้ไอ้แบตเตอรี่เพื่อต่อไฟ ซึ่งผมกำลังสั่งมาอยู่นะครับ สั่งมาเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอได้นานๆนะครับ เพราะไอ้เจ้า G95 ถ่ายวิดีโอได้นาน ถ้าเรามีตัวนี้ เราไม่ต้องห่วงเรื่องแบตนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมอะแดปเตอร์ สั่งมาจาก eBay นะครับ ก็อีกประมาณเดือนเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูนะครับ เนี่ยคลิปก็ประมาณนี้ มันใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมล็อกตรงนี้ก่อน ลืมบอกตัวข้างในมีแบตเตอรี่ มาให้1ก้อนด้วยนะครับ ของแท้ก็จะมีแค่นี้ครับอันนี้ซื้อมาจากศูนย์เลยนะครับ พอดีที่ผมซื้อมันช่วงลดพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาใส่นะครับก็ต้องถอดตัวเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมต่อสายสัญญาณนะครับ บีบมันจะมีลูกศรบอกให้บีบ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้ากล้อง G95 ของผมเนี่ยผมไม่ชอบไอ้หูนะครับเพราะว่าผมใช้สายคล้องแขนผมก็จะดึงมันออกเลยแล้วก็ตัว Hot Shoe ตัวนี้ผมก็ถอดออกเหมือนกันนะครับโดยประสบการณ์ของผมนะครับ มันได้ใช้บ่อยขี้เกียจถอดเข้าถอดออกก็ถอดออกไปเลยนะครับ ตัวข้างล่างของเจ้า G95 นะครับมันจะมีตัวนี้ลูกเป็นยางนะครับยาง ตัวนี้ก็กันน้ำนะครับ กันพวกนี้ไม่ใช่พวกกันน้ำเขาเรียกว่ากันฝนซะมากกว่านะครับเป็นกล้องกันฝนนะครับกันฝนไปถ่ายวันสงกรานต์ได้สบายไอ้กริปตัวนี้นะครับก็กันฝนได้เหมือนกันนะครับ ไปถ่ายสงกรานต์เอา2ตัวนี้ไปถ่ายด้วยกันประกบไว้เลยถ่ายยาวๆไปเลยเห็นไหมครับช่องต่อสัญญาณของทาง กริปนะครับแล้วก็ช่องต่อสัญญาณของ ทางตัว G95 เองก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ร่องตรงนี้นะครับเป็นรู ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่กว่าของ OMD M5 Mark II อยู่นะครับมีร่องใหญ่พอสมควรนะครับลูกยางนะครับที่แกะออกจากตัวนี้นะครับ ที่แกะออกจากตัวกล้อง เราจะเอามาใส่ที่ตัวกริปไว้นะครับเพื่อป้องกันการหายนะครับมันจะมีที่ใส่นะครับ มันจะมีที่ใส่อยู่เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนแป๊บนึงนะครับ ใส่ลงไปค่อนข้างแน่นนะครับแต่ของ OMD M5 Mark II ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ โอเคก็ใส่ลงไปป้องกันการหายเผื่อเราจะถอดกริปออกแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับแต่ผมไม่เคยถอดกริปออกเลยนะครับก็ ใส่มันลงไปอันดับแรกให้ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับตัวหมุดตรงนี้กับรูตรงนี้ให้ใส่ให้ตรงกันก่อนนะครับเนี่ยมันก็จะเอียงๆประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนตัวล็อก นะครับเข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับ ปุ่มต่างๆนะครับที่อยู่บนกริปนะครับปุ่มฟังก์ชัน2ปุ่มนี้นะครับและแม้แต่ปุ่มชัตเตอร์เองก็ตามนะครับปุ่มนี้ก็ตาม มันสามารถจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดตัวนี้ให้มันเป็น on นะครับถ้าเป็น off พวกนี้ก็ ไม่ทำงานเพราะว่าบางครั้งถืออย่างเงี้ยมันอาจจะโดนนะครับ ตอนนี้ก็ลดปัญหาเรื่องของนิ้วก้อยล้นจากตัว body ของตัว G95 แล้วนะครับ ถ้าเรามีกริปเห็นมันจะมีร่องตรงนี้ไว้ให้นะครับ ร่องตรงนี้นิ้วก้อยสบายเลยนะครับ แล้วก็เวลาจับแนวนอนถือแนวนอนเห็นไหมครับ แนวนอนมันจะยาวกว่าแนวตั้งอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เลยไม่มีปัญหาสำหรับนิ้วก้อยเวลาถือกริปแนวนอนนะครับ ถ่ายแนวตั้งแนวนอนสบายเลยนะครับ สบายเลย เวลาเราจะใช้ฟังก์ชันอย่างผมเนี่ย ชอบใช้ปุ่มเยอะนะครับ เพราะว่าขี้เกียจไปกดที่เมนูแล้วก็เข้าไปเมนูต่างๆ เรามาตั้งฟังก์ชันมาที่ปุ่มเนี่ย มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเวลาเราถ่ายภาพนะครับ อันนี้ได้ประสบการณ์มาจากการใช้ OMD M5 Mark II นะครับตัว Panasonic มันก็จะดีในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ ส่วน Olympus เขาจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง ดังนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องมี 2 ตัวนะครับ เอามาช่วยกันในการออกไปถ่ายธรรมชาติต่างๆ ถ้าออกไปถ่ายธรรมชาติแล้ว กล้อง 1 ตัวมันไม่พอนะครับ ถ่ายบ่อยๆถึงจะรู้ว่าเราควรมีกล้อง 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะมีที่ห้อยตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ห้อยแล้วแต่เราจะดีไซน์นะครับ เดี๋ยวติดตามผมเรื่อยๆนะครับ ผมจะให้ดูว่าผมประคับประคองไอ้เจ้ากล้องแบบนี้ยังไงโดยไม่ใช้สายคล้องคอนะครับ ผมจะมีที่คล้องแขนอย่างนี้ครับ มาช่วยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ถนัดมือไม่ชอบคล้องคอนะครับ อ๋อไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ่ายทำตัววิดีโออยู่ณตอนนี้มันขวาง ระหว่างตัวขากล้องอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชอบตรงนี้ด้วย นะครับ มีทางเลือกให้ด้วยเวลาผมจะถ่ายวิดีโอยาวๆนะครับ อันนี้ผมก็สั่งมาจาก eBay รอมาของมาจาก eBay ก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ มีคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับไอ้เจ้ากล้องตัวนี้มาให้เรา ได้รับรู้กันว่าใช้งานดีแค่ไหน ก็พอๆกับ OMD M5 Mark II นะครับ แตกต่างกันตรงที่ มันถ่ายวิดีโอ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรมากมาย นิดนึงนะครับ แต่ภาพนิ่งสู้ของทาง Olympus ไม่ได้แต่วิดีโอไอ้ตัวนี้เจ๋งกว่าครับผม ดังนั้นนะครับเวลาเราใส่กริปแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เราถือนะครับทางกายภาพได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะถ่ายแนวตั้งแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะถือใช้มือจับปกติเหมือนกับเราถือแนวนอนอย่างนี้นะครับ น้ำหนักของตัวกล้องก็จะคงที่และเวลาถือถ่ายมันจะได้นิ่งๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนที่ชอบถ่ายแบบแมนนวลเหมือนผมเนี่ย ตัวนี้มันจะมีความสะดวก แล้วก็ผมสามารถเลือกใช้ฟังก์ชันที่อยู่บนกริปมาเพิ่มเติมในขณะที่ถ่ายทั้งแนวตั้งแบบนี้แล้วก็แนวนอนแบบนี้ครับ เพราะว่ามันมี ปุ่มปรับก็คล้ายๆกันนะครับเราก็เซตตำแหน่งที่จะใช้งานทั้งในถ่ายแนวตั้งและก็แน่นอน เพราะว่าปุ่มเหล่านี้นะครับบนตัว G95 มันสามารถที่จะปรับแต่งได้ตามใจเราได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมจะทำคลิปให้ดูวิธีการปรับแต่งพวกปุ่มต่างๆ ให้เหมาะสมกับตัวเราเอง เวลาเราไปถ่าย เราไม่ต้องมาเสียเวลามากดที่ตัว มาดูที่ตัวจอแล้วก็ดูที่เมนูใช่ไหมครับกดที่ปุ่มเลยแล้วก็ถ่ายเลย เพราะว่าคนถ่ายแบบแมนนวลแบบผมจะใช้ปุ่มให้มันครบนะครับ เดี๋ยวว่ากันในคลิปการใช้งานของ G95 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีการใช้งานที่หลากหลายนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ